สนับสนุนโดย Precision Pro สุดยอด rangefinder จากสหรัฐอเมริกา สนับสนุนโดย PXG สวัสดีท่านผู้ชมรายการ Menstory ฮะวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมนะที่เป็นสาวกเรียกว่าญี่ปุ่นนะท่านผู้ชมใครที่เคยไปญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเคยเห็นแบรนด์แบรนด์นี้ฮะที่อยู่ข้างหลังผมครับ Atmos Atmos เนี่ยเป็นร้านขายสนีกเกอร์ฮะที่เรียกว่ามีของที่เรียกว่าหายากของที่ไม่มีที่อื่นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าท่านไหนเนี่ยเป็นสาวกสนีกเกอร์เนี่ยยังไงเนี่ยน่าจะอยากรู้เลยว่าทำยังไงถึงได้แบรนด์นี้มา และเขามีของดีๆอะไร วันนี้นะฮะผมได้นัดกับผู้บริหารของทาง Atmos Bangkok ไว้แล้วนะครับยังไงตามผมมาเลยครับ ท่านผู้ชมฮะแล้วตอนนี้ฮะเราอยู่กับคุณป๊อปครับนิติทัศน์แสวงสัตว์ครับผมหุ้นส่วน Atmos Bangkok สวัสดีครับคุณป๊อปครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
ครับโอ้โหถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยไปญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าน่าจะเคยเห็นแบรนด์แบรนด์นี้เดี๋ยวให้คุณป๊อปเล่าให้ฟังหน่อยว่าAtmos เนี่ยมันที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีเริ่มต้นยังไงมีกี่สาขาอะไรประมาณยังไงบ้างครับ
ก็ญี่ปุ่นนะครับที่ญี่ปุ่นก็มีทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อช่วงปี 2000 นะครับที่ร้านเปิดนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นตอนนี้มีทั้งหมด 27 สาขาด้วยกันนะครับ
ครับ
ทั่วทั้งญี่ปุ่นเลยมีทั้งโตเกียวฝั่งโอซาก้า
อือฮึ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับฟุกุโอกะก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเมืองใหญ่เรียกว่าจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยมีครบอยู่แล้ว
ใช่ครับมี ทุกใช่ครับมีครบ
แล้วคอนเซปต์ของ Atmos เนี่ยมันแตกต่างจากร้านทั่วไปยังไง
คือร้าน Atmos ก็คือว่าจะเป็นร้าน multi-brand
ครับ
เราจะรวบรวมสินค้าหลายๆแบรนด์มาอยู่ด้วยกันแล้วก็คือว่าสินค้าเนี่ยก็จะเป็นเน้นไปทางแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะมีตัวพวก Exclusive ลงมาเรื่อยๆ drop แล้วแต่ drop แล้วแต่ drop ครับก็จะมีทั้งทุกทุกๆเดือนครับใช่ครับ
ครับ ทุกๆเดือนคือความแตกต่างคือสมมุติว่าเราไปที่ Department Store ปกติเนี่ยถ้าเข้าไปในแผนกกีฬาเนี่ย
ครับ ครับ
คือของเนี่ยจะไม่เหมือนกันหรือยังไงเอ่ย
ไม่เหมือนกันครับใช่ครับสินค้าก็จะแตกต่างถ้าเทียบกับ Multi-brand อื่นๆมันก็จะอาจจะวาไรตี้แต่คือว่ามัน selection อาจจะไม่สวยไม่สวยเท่าของเราครับเพราะฉะนั้นแล้วของเราเนี่ยเราสามารถ
ครับ
selection มากขึ้นเพราะว่า ทางญี่ปุ่นเขามีให้เลือกมากขึ้นนะครับเราก็สามารถ import เข้ามาได้เหมือนกัน
แล้วตอนต้องถามคุณป๊อปอย่างนี้เนี่ยคุณป๊อปเป็นหุ้นส่วนของทาง Atmos เนี่ยวิธีการไปเอาแบรนด์ Atmos เข้ามาเนี่ยโอ้โหใช้ความพยายามยังไงบ้างเอ่ย
ก็ ความพยายามเนี่ยคือเป็นของทางหุ้นส่วนของผมนะครับที่เป็นคนไปเอาแบรนด์เข้ามาก็ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็สนใจตอนแรกๆนะครับเราใช้เวลาการดิวประมาณ2ปี
ครับ 2 ปี
2 ปีครับในการดิว
โอ้ทำไมนานขนาดนั้น
คือเราต้องมีการขออนุญาตทางด้านไนกี้ขออนุญาตทางโน้นทางนี้ก่อนในการแบบเปิดว่าที่เมืองไทยโอเคไหม
อา ครับ
ที่ Bangkok แบบกรุงเทพเนี่ยโอเคหรือเปล่าแล้วเขามาว่าโอเค
อือฮึ
ทีนี้ทางทีมงาน Atmos ก็มาเมืองไทยมาดูว่าตลาดเมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็มองเห็นว่าตลาดเมืองไทยเนี่ยมี potential ค่อนข้างเยอะครับเลยตัดสินใจทำเปิดขึ้นมา
ครับผมโอเคแล้วของที่เอามาเนี่ยคือเมื่อกี้คุณป๊อปบอกว่ามันพิเศษกว่าเนี่ย
ครับ
มันพิเศษกว่าในรูปแบบไหนบ้าง
คือสินค้าของเราจะพิเศษมากกว่าเพราะว่าเราจะมีแบรนด์ที่เราทำ collab กับแบรนด์ต่างๆด้วย
อืมครับผม
ก็คือว่าจะมี Atmos Adidas Atmos Nike
อืม
Atmos Acid อะไรอย่างเงี้ยครับ Atmos Puma อย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการ develop รองเท้าที่เป็นแบบ collab กับแบรนด์เราโดยเฉพาะออกมา
ก็คือเป็น Exclusive เฉพาะร้าน Atmos
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับกับแบรนด์ดังๆทั้งหลาย
ใช่
สนีกเกอร์ในไทยเนี่ยเรียกว่ามันโอ้โฮมันฮิตมากๆในประมาณ 2-3 ปีหลังต้องถามคุณป๊อปอย่างงี้ว่าทำไมมันถึงมีกระแสเนี้ย
ใช่ครับ ผมมองว่าหนึ่งก็คือว่าก็คือมันเป็นแบบว่าพวกเทรนด์กีฬามันมาเทรนด์การแต่งตัวเริ่มมาคนเริ่มสนใจการแต่งตัวมากขึ้นเริ่มสนใจ
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
streetwear มากขึ้น
อือฮึ
แล้วผมมองว่าuse จริงๆอะครับคือมันคือรองเท้ามันคือ develop มาจากรองเท้ากีฬา
อืม
มันใส่แล้วมันใส่สบายกว่าพวกรองเท้าหนังพวกอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยหันมาสนใจพวกรองเท้าพวกนี้มากขึ้นนะครับผมก็เลยมามันค่อนข้างตอบโจทย์ตลาดใส่ทั้งแฟชั่น
ครับ อืม ครับ
แล้วใส่ทั้งกีฬาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อือฮึ แล้วตอนนี้เนี่ยโอ้โฮมันมีกระแสว่าโอ้โฮเวลาอยากจะได้รองเท้าคู่หนึ่งเนี่ยโอ้โฮบางทีมันจะต้องมีมาต่อคิวจับฉลากเนี่ยทาง
ใช่ครับ
Atmos เนี่ยผมว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยไหนลองให้คุณป๊อปเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบ้างเอาเป็นว่าจับฉลากมาหลายคู่แล้วลองเอาอันที่เยอะที่สุดแล้วกันเล่าให้เราฟังหน่อย
ครับ ก็จะมีตัว Presto
ครับผม
Presto นะครับที่ค่อนข้างเยอะมาประมาณพันกว่าคน1,200คนได้ครับ
แล้วมีรองเท้ากี่คู่
รองเท้ามีประมาณ 2เอ้ย100กว่าคู่เองครับ
100กว่าคู่ครับ
ร้อยประมาณ100กว่าคู่เองครับ
อะฮะแล้วสุดท้ายเราใช้วิธีไหนในการ
ใช่ครับ ก็จับฉลากครับเราก็ให้มี dress code ในการคัดคนแล้วก็คือว่าหลังๆ
อือฮึ
reseller เริ่มเยอะ
ครับ
เราก็มีคำถามคิดคำถามขึ้นมาเพื่อแบบคัดกรองคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อให้รู้ว่าแบบเป็นตัวจริงที่จะเอารองเท้าไปใส่จริงๆ
ใช่ ใช่ครับเราก็อยากจะให้คนที่อยากใส่จริงๆได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับเราก็มีคิดกฎขึ้นมาก็ค่อนข้างโอเคนะครับเสียงตอบรับค่อนข้างดีครับใช่
อือฮึ ครับ อือฮึ โอเคครับอย่างงี้เดี๋ยวถามในตัวของในเชิงของคุณป๊อปบ้างคุณป๊อปเนี่ยเริ่มชอบรองเท้าเนี่ยตั้งแต่ยังไงบ้างคือถึงมาเริ่มชอบรองเท้า
ครับ คือความจริงผมชอบมานานแล้วครับตั้งแต่เรียนอยู่มหาลัยแล้วก็คราวนี้ผมก็เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวไปก็ไม่ได้นั่นมาแล้วผมก็กลับมาอีกทีก็เมื่อประมาณ4-5ปีที่แล้ว
อือฮึ ครับ อือฮึ
ที่เมื่อผมต้อง ผมทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาผมต้องเดินเดินดูที่ดินอะไรพวกนี้ครับ
ครับ อ๋อ
ผมก็เลยจำเป็นว่าพวกรองเท้าพวก sneaker พวกนี้มันใส่สบายแล้วมันตอบโจทย์กับผมผมก็เลยเริ่มสะสมแล้วเริ่มชอบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
อืม ครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเอาบอกคร่าวๆได้ไหมว่าตอนนี้มีรองเท้าที่เรียกว่าเป็นคอลเลกชันเนี่ยอยู่กี่คู่
เออมีประมาณ300กว่าคู่นะครับ
300 กว่าคู่แล้วคู่ที่เรียกหรือเป็นคอลเลกชันที่เรียกว่าเป็นคอลเลกชันที่เรียกว่าหายากหรือภูมิใจที่สุดไหนยกตัวอย่างให้เราฟังหน่อยสิ
ใช่ครับผม ก็จะเป็นคอลเลกชันAir Force One Vlone นะครับก็ที่ว่ามันออกมาแค่
อาครับผม
สองสี
อือฮึ
สองสามสีแล้วคือว่าอีกสามสี่สีเนี่ยคือผมต้องไปตามหามาเพราะว่ามันเป็น sample หมดแล้ว
อะฮะ
มันไม่ได้ออกมาวางขายจริงครับ
อ้าวแล้วเวลาเราไปตามหา sample เราไปตามหายังไงเวลามันเป็น sample แสดงว่ามันต้องผลิตในโรงงานเท่านั้นนี่ใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับแล้วคือว่าก็คือว่าไปหาจากเพื่อนของที่เป็นคน
เออ ดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์เลยครับ
โอ้โฮ
อืมใช่ครับก็คือเป็นยังหลอดชื่อยังหลอดนะครับ
อือฮึ
ก็ไปได้มาจากเพื่อนเขาที่ LA อะครับ
ครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าคู่นี้เนี่ยมูลค่าเนี่ยเอาบอกเป็นหลักแล้วกัน
ก็
คู่หนึ่งเนี่ยประมาณกี่หลัก
หกหลัก
6หลัก
หกหลักครับ
คือมันมีคอลเลกชันนี้มันมีทั้งหมดกี่คู่เอ่ย
มีทั้งหมด7-8คู่ครับ
7-8คู่ซึ่งเรามีครบเลย
ใช่ครับ ครบเลยใช่ครับ
คุณป๊อปเนี่ยเวลาเหมือนกับมีรองเท้าอะไรที่มันเต็ดมากๆ limited มากๆเนี่ยบางทีต้องเอาไปให้เขาทรายด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เพราะอะไรถึงต้องทำแบบนี้
คือแค่รู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยมันก็เหมือนกับ art
ครับผมอ๋อ
ครับอย่างหนึ่งใช่ครับผมว่ามองว่าเออถ้าดีไซเนอร์ ให้เขาเซ็นอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นแบบ ความภูมิใจอย่างหนึ่งครับในการที่แบบเออได้รองเท้าพร้อมลายเซ็นของดีไซเนอร์มาจริงๆครับผมว่ามัน
อือฮึ
rare กว่าที่คุณได้รองเท้าปกติมาครับ
เทรนด์นะฮะของสนีกเกอร์ในปี 2019 เนี่ยมันจะมียังไงยังไงบ้างคุณป๊อปลองอธิบายหน่อยหนึ่ง
ก็เทรนด์นะครับก็จะมี 2019 เนี่ยคือทุกๆปีอะครับรองเท้าต้องมีโมเดลใหม่มาอยู่แล้วครับแต่ก็ปีหน้าเนี่ยก็น่าจะมีเทคโนโลยีใหม่กว่าเดิมจากทางNike
ครับ อืม ครับผม
แล้ว Adidas ผมว่ามันเขาก็กำลังพัฒนาพวกสี 4D อยู่อะครับ
อืม
พื้นใหม่อยู่แล้วก็ผมคิดว่ามันจะเข้ามาในไทยมากขึ้น
ครับ
ครับแล้วก็ ผมว่าเทรนด์ในปีหน้าก็ค่อนข้างน่าจะโตมากกว่านี้อีกครับ
เรื่องสีเรื่องอะไรปีหน้ามันจะออกมาในแนวไหนปีนี้ผมว่ามันจะเหมือนกับ Vintage หน่อยไหม
ใช่ครับจะค่อนข้าง Vintage ผมว่าปีหน้าจะออกสีฉูดฉาดมากกว่านี้ครับ
อา อ๋อเหมือนกับ
เป็นพวกแบบโวลสีโวลใช่ครับอะไรจะมามากกว่านี้ครับ
Colorful หน่อยอืม มามากกว่านี้นะสำหรับปีหน้า
ใช่ครับ
2019 ท่านไหนเนี่ยที่เรียกว่าเป็นแฟนแบบอยากได้อะไรที่สีแบบจัดจ้านหน่อย Colorful หน่อยรอปีหน้านะ
ครับ
2019 นะแล้วถามอย่างนี้ในเรื่องธุรกิจบ้างของ
ครับ
Atmos เนี่ยทาง Atmos Bangkok เนี่ยเหมือนกับมีการวางแผนยังไงบ้างเกี่ยวกับปี 2019 ครับ
ครับทางปี 2019 นะครับเราก็จะมีการวางแผนว่าเราจะจัดงานใหญ่ นิดใหญ่ขึ้นนะครับ ในเมืองไทยนะครับจะเป็นงานรวมmulti-brand
ครับ
ดังๆนะครับในเมืองทั้งเมืองไทยทั้งต่างชาติแล้วก็จะมีรุ่นพวก
ครับ
collab พิเศษ
อือฮึ
นะครับก็มาจะมาในเมืองไทยนี่แหละครับก็จะอาจจะเป็นครั้งแรกแรกๆอะครับที่มีครับ
โอเค คุณป๊อปผมได้ยินคำคำหนึ่งมานานแล้วในวงการ street เนี่ยคำว่า sneaker head เนี่ย
ครับ
อยากให้คุณป๊อปเนี่ยอธิบายคำนี้หน่อยว่ามันคืออะไร
Sneakerhead นะครับก็คือว่าหลักๆก็คือว่าพวกหลงใหลในรองเท้าที่ชอบรองเท้ามากๆครับ
อะฮะ ครับ
Sneakerhead เนี่ยก็ จะเป็นคนที่แบบคลั่งรองเท้าแล้วก็ชอบรองเท้าส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่าประวัติว่ารองเท้าคู่นี้มาจากไหนเริ่มต้นมายังไงดีไซเนอร์
อืม ครับ
inspiration มายังไง
อา
ส่วน จริงๆเนี่ย Sneakerhead เนี่ยเขาต้องเป็นคนรักรองเท้าจริง
คือคำว่ารักรองเท้าหรือ sneakerhead เนี่ยคุณป๊อปเนี่ยเป็นหนึ่งใน sneakerhead คนหนึ่งแหละ
ๆครับ
มันทำยังไงถึงเรียกว่าเหมือนชอบอะทำยังไงจุดเริ่มต้นของการชอบรองเท้าเนี่ยชอบยังไง
คือตอนแรกเนี่ยคือผมเป็นนักสะสมอยู่แล้วก็เริ่มตอนแรกก็คือสะสมของเล่นแล้วผมรู้สึกว่าของเล่นเนี่ยมันวางไว้อยู่แต่ในบ้านมันไม่ได้ออกไปไหนใช่ใช่ครับ
คือ อะฮะ อ๋อไม่ได้เอาออกไปโชว์ไม่เอาไปไหนต้องอยู่ต้องเพื่อนมาบ้านเท่านั้น
ใช่ครับก็เพื่อนก็ไม่ค่อยมา
อะฮะ <laughs>
<laughs> ใช่ครับก็เลยตัดสินใจว่าเออมาสะสมรองเท้าดูแล้วก็รองเท้าเนี่ยมันได้ใส่ออกไป
ครับ อะฮะ อะฮะ
ก็เลยใส่ออกไปเดินเนี่ยรู้สึกว่าคนเนี่ย
เฮ้ยแบบมองเราอะไรงี้
สนใจมองใช่ครับมองมองรองเท้านะครับใช่ครับมองรองเท้าก่อนมองหน้าใช่ใช่ครับก็จะสนใจรองเท้าผมก็เลยรู้สึกว่า
<chuckles> โอเค
เออเราได้สะสมด้วยแล้วเราได้ใช้จริงด้วยแล้วมันก็ไม่มันใส่สบายจริงๆก็คือว่าทำไมเราสะสมของเล่นนะครับผมก็เลยเปลี่ยนจากสะสมของเล่น
อือฮึ จากของเล่น มาเป็นรองเท้า
มาเริ่มรองเท้าใช่ครับเริ่มรองเท้า
แล้วรองเท้าที่เรียกว่าเป็นรองเท้าแบบคู่ที่แบบซื้อคู่แรกที่รู้สึกว่ามันเป็นของสะสมเนี่ยคู่แรกของคุณป๊อปคืออะไร
คู่แรกที่สะสมนะครับ
อือฮึ
ก็จะเป็นพวกของพวก Atmos นี่แหละครับ
อะฮะ
หลักๆคือผมก็จะเป็นคนชอบพวกแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้วผมก็จะสะสมพวกแบบคอลเลกชันญี่ปุ่นก็จะ
อืม ครับ
หลงใหลกับ ญี่ปุ่นนี่แหละครับ Atmos เนี่ยครับ
การดูแลรักษารองเท้าของคุณป๊อปคือ
คือใช้ทุกครั้งทำกลับบ้านทุกครั้งใช่ครับทำความสะอาดทุกครั้งทุกคู่ครับ
ทันทีใช้ทุกครั้งขัดทุกครั้ง ทุกคู่
ใช่ครับ
คือต้องดูเหมือนกับเรียกว่าแกะกล่องตลอด
ดูแล ใช่ครับต้องให้ดูเนี้ยบดูใหม่ตลอดแต่ก็คือว่า
อือฮึ
บางคู่ก็มีปล่อยบ้างเพราะว่ายิ่งเก่ามันยิ่งขลังความรู้สึกของเราอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ก็คือแล้วแต่ว่าเป็นสไตล์ไหนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือดูแลแบบเรียกว่าอย่างดีคือโดนปุ๊บอะไรหน่อยปุ๊บเช็ดเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับก็คือว่า คู่ที่ใส่จริงๆเนี่ย
ครับ
ผมถ้าชอบจริงๆผมก็จะซื้อมาสองคู่คู่หนึ่งเอาไว้เก็บเลยแล้วอีกคู่หนึ่งเอามาใส่
ฮะ อ๋อ อันนี้ผมได้ยินหลายๆคนที่เป็น sneakerhead เนี่ยจะทำอย่างนี้คือซื้อสองคู่
ครับ ซื้อสองคู่เลยครับก็ซื้อ
เก็บคู่ใส่คู่อืม
ใช่ใช่ครับผมก็มองว่ามันเป็น art
ครับ
อะไรครับเราเหมือนกับเรา carry art ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วอีกคู่หนึ่งเอาไว้โชว์ไว้สำรองไว้อะไรอย่างเงี้ยไว้ครับ
คำว่า reseller ในธุรกิจของเรียกว่า sneaker เนี่ยมันเข้ามาเยอะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยการ investment ในธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้างคุณป๊อป
ก็ผมเห็น reseller หลายคนนะครับก็มาผมว่ามันก็ค่อนน่าจะดีนะครับเพราะว่า reseller ก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆครับเรายิ่งเป็นตัว
ครับ อือฮึ
Exclusive มาเนี่ยก็โอ้โหมากันเยอะมากเลยอะครับใช่ส่วนใหญ่โดนจ้างมากันครับ
อือฮึ มากันเยอะมากเลยใช่ไหม อือฮึ
ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะนะแล้วเทรนด์ของปีหน้าเนี่ยตอนนี้ปีหน้าเนี่ยแบรนด์ไหนน่าจะมาแรงอย่างงี้
แบรนด์ไหนเหรอครับผมคิดว่าปีหน้ายังไงก็น่าจะ Nike Adidas ต้นๆนะครับที่จะน่าจะมาแรงอะครับสองแบรนด์นี้ครับ
อือฮึ สองแบรนด์นี้เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยให้คุณป๊อปเนี่ยพาเราเนี่ย ดูบรรยากาศภายใน Atmos หน่อยแล้วกันว่ามี section ไหนบ้างมีอะไรบ้างแล้วก็ยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้เลือกรองเท้าที่เรียกว่าตรงกับผมด้วยแล้วกันให้คุณป๊อปช่วยเลือกด้วยนะครับโอเคครับ
ได้ครับ ได้เลยครับผม ครับ
สนับสนุนโดย Precision Pro สุดยอด rangefinder จากสหรัฐอเมริกา สนับสนุนโดย
PXG.
สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Rioma Maxima โอเคท่านผู้ชมเรากลับมาแล้วตอนนี้เราอยู่ในโซนแรกของร้าน Atmos เดี๋ยวให้คุณป๊อปเนี่ยอธิบายหน่อยว่าโซนแรกอันนี้คืออะไรครับ
นี่คือเป็นรองเท้ารุ่น Air Force One นะครับ
อือฮึ
คือซีซั่นนี้ก็จะเป็นเน้นเป็นซีซั่นของ Air Force One Air Force One ก็ผลิตออกมาเพื่อเป็นรองเท้าบาสนะครับ
อือฮึ
ก็
อืม
ผลิตออกมาตั้งแต่เมื่อปี 1982
ครับ
เสร็จแล้วก็ผลิตออกมาได้แค่ 2 ปีอะครับ 1984 เขาหยุดผลิตแล้ว เหมือนกับว่ามันไม่ค่อย
อืม
work เท่าไหร่อะครับ
ทำไมมันเป็นรองเท้าบาสก่อนโอ้นี่คือดูส้นก็น่าจะโอ้ปกติมันเป็นรองเท้าบาสเนาะ
ใช่ครับ ใช่หนาใช่ครับ
มันจะหนาหน่อยใช่ไหมคุณป๊อปอือฮึ
หนาใช่ครับ แล้วเหมือนกับว่า discontinue ไปแล้วกลับมาอีกทีตอน
อ่าฮะ
1986 นะครับก็กลายเป็นรองเท้าพวกแบบแฟชั่นไปแล้วครับ
อ๋อก็กลายหลังจากใส่เล่นบาสเนี่ยก็กลายเป็นสายแฟชั่นมาแทน
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะเหมาะกับแฟชั่นมากเพราะผมว่ารองเท้าบาสเดี๋ยวนี้มันบางทีมันต้องมีเทคโนโลยีหน่อย
ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็ด้วยตัวใหม่ๆเนี่ยเขาจะเพิ่มเขาจะเปลี่ยน
อ่าฮะ
sole ให้กลายเป็นแบบว่าเป็น sole แบบ นี้ครับเป็นแบบใสๆ
โอเคก็คือเป็นยัง
มันจะดูสวยกว่าแล้วก็มันจะดูแบบว่ามันจะอดทน
อืม
ทนนานกว่า
โอเคก็คือเดี๋ยวนี้คอลเลกชันใหม่ของตัว Air Force ตัวนี้ก็คือจะมีโอ้โหหลายๆสีเลย
ครับ
อันนี้คือเป็นโมเดลของใหม่ล่าสุด
ใช่ครับเป็นของพวกผู้ชายครับ
อือฮึ ครับ
ส่วนนี้เป็นของผู้หญิงครับ
อืมผู้หญิงก็น่ารักนี่โอ้โหสายแบบขาวล้วนเลยอันนี้นะฮะ
ใช่ครับ ครับ ถ้าจะสังเกตดูพื้นนะครับมันจะสูงจะเป็นเรียวแล้วค่อยๆสูงขึ้นเหมือนแบบเป็นส้นสูงส้นตึกส้นตึกนะครับ
ครับ อ่า แหมใครนี่มีปัญหาเรื่องความสูงครับผู้หญิงนี่ใส่รุ่นนี้นี่สูงขึ้นประมาณสัก2-3 เซนได้
ใช่ครับ <laughs>
โอเคเดี๋ยวให้คุณป๊อปพาไปดูโซนอื่นต่อ
รุ่นใหม่ครับM2K ครับก็เป็น97เป็น
อ่าฮะ
React Element นะครับ
ครับ
ใช่ครับตัวพื้นพวกตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่
อ่าฮะ
พื้นตัวนี้ครับ
อืมตัวนี้คือข้อพิเศษของมันคืออะไรคุณป๊อป
ใช่ครับ พื้นตัวใหม่พื้นตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีReact นะครับมันจะค่อนข้างเด้งค่อนข้างเด้งนิดนึง
ครับ
bounce มันนะเวลาสำหรับวิ่งอย่างเงี้ยมันจะ
อือฮึ
push ให้เรา
ก็คือแบบโอ้โหวิ่งมันก็กระโดดได้อะเบาเบาเบาไป
ใช่ใช่ bounce นิดนึงแต่ก็อันนี้ผลิตออกมามันเอามาผสมนะครับแล้วก็เพื่อสำหรับเดินเดินสบายมากครับตัวนี้
อ่าฮะ ครับ อืมเดินสบายมากอันนี้คืออันไหนเนี่ยคือมันไม่ได้เหมาะไปเรียกว่าไปวิ่งแบบจริงจัง
คันจังใช่ครับ
อ่าฮะแต่เหมือนกับเดินปุ๊บเนี่ยโอ้โหนิ่มเท้าสบายขึ้นอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ครับ
อือฮึ
แล้วก็จะ see through
อ๋อตัวนี้นี่
จะเห็น จะเห็นข้างในสามารถใส่ถุงเท้า
เป็นสีๆหน่อย
ที่แบบ สีๆใช่เด่นๆขึ้นมาใช่ครับ
อือฮึ โอเคโอ้โหโซนนี้นี่ก็ใครที่เหมือนกับชอบอะไรที่เรียกว่า มีเทคโนโลยีหน่อยต้องเป็นโซนนี้
ใช่ครับ
นะครับผมอือฮึ
นะครับ
แล้วตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
Air Max 270 นะครับ
อ่า
ครับ270 ก็มาจากว่าเป็นมุมที่คุณมองเห็นทั้งหมด 270 องศา
อ๋อ270มาจากตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับ 270 องศาครับ
นี่ท่านผู้ชมนี่มองเห็นได้270องศา
ครับ
อืม
ใช่ครับผม
ครับผม
ตัวนี้ก็จะใส่เดินสบายค่อนข้างสบายครับเป็นตัวที่มีตัว Airbag เนี่ยเยอะใหญ่ที่สุดที่เคย Nike เคยทำมาตรงนี้ครับจะใหญ่มาก
ครับ
ครับ
ครับอันนี้พวกนี้รองเท้าพวกนี้คือเป็นรองเท้าใส่เดินใช่ไหมไม่ใช่ออกกำลังกาย
ใช่ครับใส่เดิน ใช่ครับ
อือฮึ
คือเป็นเหมือนกับ จ็อกกิ้งได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ได้แต่ก็ไม่ได้
ครับ หนักหน่วงมาก
ใช่ถูกต้องครับไม่หนักหน่วงมาก
อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นแบรนด์อะไรบ้างเอ่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Nike นะครับพวกนี้ครับก็จะเป็น
ครับ
Nike เป็นคล้าย wind jacket อย่างเงี้ยครับเป็นเหมือนกับ
อ๋ออันนี้นี่
บางคนใส่วอร์มวิ่งก็ได้ใส่ เหมือนกับแจ็คเก็ตกันลม
เมืองไทยเริ่มหนาวครับท่านผู้ชมนี่ใส่กันลมใส่วอร์มใส่วิ่งได้เลยตัวนี้
ใช่ครับมีทั้งเสื้อทั้งกางเกง
อือฮึนี่เข้ากันเลย
ใช่ครับ
นี่เรียกว่ามาทั้งเสื้อวอร์มทั้งกางเกงวอร์มเลยท่านผู้ชม นะตัวนี้ก็เป็นของ Nike
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วมีของAtmos
อันนี้แหละที่เราอยากเห็นตัวนี้ Atmos Collab กับ
โคคาโคคาโคล่าครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม อันนี้เรียกว่าเป็น Exclusive เฉพาะที่นี่
Atmos โคคาโคล่า ใช่ครับ Exclusive เฉพาะที่นี่ครับ
ก็คืออันนี้โอ้เรียกว่าแบรนด์ใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เขาต้องมีการ collaborate กันนะฮะ
ใช่ครับ
นี่มี
ของโคคาโคล่า
Coca-Cola กับ Atmos นะครับ
ใช่ครับ
ผมว่าตอนนี้ผมอยากได้รองเท้าใหม่หนึ่งคู่เดี๋ยวให้คุณป๊อปเนี่ยช่วยเลือกให้ผมหนึ่งคู่ได้ไหมว่าคู่ไหนเนี่ยน่าจะเหมาะกับผม
ได้เลยครับผม
โอเค
ครับผม
สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Rioma Maxima สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยคุณป๊อปเนี่ยได้เลือกรองเท้าที่เรียกว่าเข้ากับผมไว้แล้วกี่คู่ครับคุณป๊อป
สองคู่ครับ
สองคู่
ก็จะเป็นตัว Vapor Max นะครับ
โอ้โห
Vapor Max คู่นี้นะครับ
ท่านผู้ชมสีเรียกว่าโดนใจมากๆนี่สีนี้
ครับ
ข้อพิเศษของ Vapor Max รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่ออะไรคุณป๊อป
มันออกแบบมาเพื่อเดินนะครับใส่สบายเดินมันโดยพื้นเนี่ยมันเป็นแอร์ทั้งหมดมันทำให้ค่อนข้างไม่ค่อยมันค่อนข้าง
อืม อือฮึ อ่าฮะ
support ดี ไม่ค่อยแบบเมื่อยเท่าไหร่ครับใช่ครับ
โอเคตัวนี้นี่ผมว่าจุดเด่นของ Vapor Max นี่มันคือความน้ำหนักป่ะมันเบา
ใช่น้ำหนักเบาด้วยใช่ครับมันใช้
อ่า
Flyknit นะครับเป็น Flyknit
Flyknit คือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันคือยังไงข้อดีของตัว
เป็นผ้าครับมันใส่ค่อนข้างสบายและน้ำหนักค่อนข้างเบา
Flyknit โอเคยืดได้
แล้วก็สุดท้ายนี่เดี๋ยวมันจะปรับไปกับตัวรองเท้าครับผ้าข้างบนนะครับมันจะ
อ๋อคือเหมือนกับถ้าเกิดเท้าเราใหญ่เล็กอะไรอย่างนี้
คือ ใช่ ใช่ครับมันจะตาม shape รองเท้าเราครับเป็นผ้า
อือหือ
ครับ
โอเคคุณป๊อปโอ้โหนี่ทำไมกล่องมันมีหลายสีมากเลยคุณป๊อปอธิบายหน่อยดิว่ามันแตกต่างอะไรกันยังไงบ้าง
ครับ ก็ถ้าเป็นกล่องสีขาวนะครับก็จะเป็นพวกตัวใหม่ๆที่ออกมาเป็นโมเดลใหม่ก็จะเป็นพวกแบบ
ครับ อืม ครับ
สองเนี่ยครับ270 Vapor Max นะครับ
ครับ อือฮึ
ส่วนกล่องสีแดงเนี่ยความหมายของมันก็คือเป็นกล่องพวกแบบแฟชั่นทั่วไปเป็น Air Max 1 Air Max 97 อะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นกล่องสีแดง
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ส่วนกล่องนี้ก็คือว่าจะเป็นสำหรับพวกสายสปอร์ตพวกกีฬา
สีส้ม โอ้โห
สีนั้นคือแฟชั่นสีนี้คือกีฬา
ท่านผู้ชมหลายๆคนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยผมว่าเนี่ยเคยซื้อรองเท้า Nike นะแต่ไม่เคยรู้ว่าจริงๆเนี่ยกล่องเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าเป็น
ใช่
category ไหน
ไหนใช่ครับ
ใช้สำหรับฟังก์ชันไหน
ครับ
แต่คือถ้าเกิดเป็นสีส้ม
สีส้มคือกีฬาครับเป็นสปอร์ต
ใส่สำหรับเล่นกีฬาได้ถ้าอันนี้เนี่ยถ้าสีแดงเนี่ยสายแฟชั่นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดใช้ผิดประเภทนะคุณป๊อปเนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเคเดี๋ยวโอ้โหนี่ท่านผู้ชมนี่แล้วอีกตัวหนึ่งที่เลือกมาให้ผมอีกตัวหนึ่งคือรุ่นอะไรเอ่ย
270นะครับรุ่นนี้ครับก็จะเป็นตัวที่มีแอร์แบ็กใหญ่ที่สุด
ครับ อือฮึ
นะครับใส่ค่อนข้างสบายสำหรับการเดิน
อ่าฮะ โอ้อันนี้ก็ดู
ครับไม่เมื่อย
อันนี้ดูเนี่ยยังไม่ทันใส่เลยท่านผู้ชมก็รู้เลยแล้วว่าใส่สบายแน่นอนตัวนี้
ใช่ครับแน่นอนครับ
อยากลองแล้วอยากเปลี่ยนเลยเนี่ยโอเคยังไงเดี๋ยวขอลองหน่อย
ได้เลยครับ
ใส่แล้วมันเหมือนกับ เบ้าหน่อยเด้งหน่อยใส่สบายหน่อย
ใช่ ใช่ครับใส่สบายสามารถลองเดินเดิน
สามารถลองเดินนิดนึงได้นะ
ได้ครับแบบ
อันนี้นี่ ต้องเบ้าหน่อยนะ
ดีใช่ไหมครับ
ดีเลย
อืมครับ
ถามคุณป๊อปหน่อยปกติเนี่ยถ้าเกิดดูแลรักษาสนีกเกอร์เนี่ยถ้ามีรองเท้าหลายๆคู่เนี่ยดูแลยังไง
รองเท้าดูแลหลายๆคู่หมายถึงว่า
ครับ ถ้าเกิดใส่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อใส่แล้วใช่ไหมครับก็ผมก็ทำความสะอาดก็บางครั้งถ้าเป็นรองเท้าใส่ลุย
ครับ
หรือว่ารองเท้าจะโดนน้ำเราก็ใช้สเปรย์ที่กันน้ำ
อือฮึ อือฮึ
กันอะไรพวกนี้ครับฉีดเข้าไปในรองเท้าเพื่อแบบไม่ให้รองเท้าเปียก
ครับ ครับ
บางครั้งแบบว่าไอ้ตัว Flyknit เนี่ยมันจะเป็นผ้าใช่ไหมครับมันจะเลอะง่ายและทำความสะอาดยากอะไรครับเราก็จำเป็นต้องใช้จะมีพวกแบบว่า
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
ของพวก Jason Markk พวกนี้ครับที่เราเอามาใช้ในการทำความสะอาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเวลารองเท้าดำตรงขอบๆอะไรเงี้ยเราใช้นี่เป็นตัวทำความสะอาด
ครับ ครับผมแล้วคนที่เป็น collector ล่ะเหมือนกับโอ้โหรองเท้าเยอะมากมันต้องดูแลยังไงบ้างคุณป๊อป
รองเท้าเยอะมากครับก็อย่าให้โดนความร้อนเยอะเพราะ
อืม
รองเท้ามันต้องใช้กาวถูกไหมครับก็ไม่ควรหลีกเลี่ยงความร้อนเสียส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเก็บก็
ครับ อือฮึ
ควรเก็บให้ดีมิดชิดนิดหนึ่งครับใช่ครับ
ครับ ตอนนี้ลองไปแล้วเนี่ยตัว270ผมว่าตัวนี้เนี่ยรู้สึกเลยใส่สบายเดี๋ยวลองอีกคู่หนึ่งต่อตัว
ครับ ได้ครับ
Vapor Max
ตัวนี้ก็ ออกมาหลายปีครับตัวนี้คือเป็นตัว2นะครับ
อ่าฮะ
ตัว2เขาจะ support ตัวข้างหลังเพิ่มขึ้นมา
อืม
ตรงนี้ครับแต่ตัวแรกจะไม่มี
โอเค แหมตัวนี้นี่ก็อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับปราดเปรียวหน่อยตัวนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้มันเหมือนกับปราดเปรียวเหมือนกับคล่องตัวหน่อย Vapor Max
ใช่ครับค่อนข้างคล่องตัวครับแล้วเหมาะกับคนที่ขาเรียว
อือฮึ อ๋อใครที่ขาเรียวใส่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเข้า
ใช่ครับ ใช่ครับเข้าครับ
เพราะทรงมันเรียวหน่อย
ใช่ครับทรงจะเรียวๆหน่อยใช่
แต่ตัวนี้นี่ใส่สบายไม่เท่าตัว270นะแต่ตัวนี้มันดูปราดเปรียวกว่า
ใช่ครับถูกต้องครับ
Generation 2เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกับ Generation แรก หลักๆก็คือจะมีตรง
มี support ขึ้นมาด้านหลังใช่ครับตัวแรกจะไม่มี
support ตรงนี้
support นะครับใช่ใช่ครับก็พัฒนาขึ้นมาให้ดีขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะครับใช่ครับ
ครับ โอเคครับท่านผู้ชมท่านไหนนะสนใจนะฮะรองเท้าสนีกเกอร์เนี่ยถ้าจะมาที่ Atmos เนี่ยมาได้ยังไงครับ
ครับก็มาได้เลยนะครับก็จะมีน้องๆคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับรองเท้าที่เหมาะกับการแต่งตัวของแต่ละคนนะครับ ก็อยากจะฝากว่าก็สามารถติดตามเพจข่าวได้ที่ทาง Facebook นะครับ Atmos Bangkok หรือทาง IG นะครับก็ Atmos Bangkok เหมือนกันนะครับ
โอเคครับยังไงวันนี้นะใครที่เป็นสาวกสนีกเกอร์เนี่ยน่าจะได้ความรู้ดีๆนะฮะจากคุณป๊อปนะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณป๊อปมากๆครับ
ครับขอบคุณมากครับ
Motor Expo 2018 มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 35 โดยคอนเซปต์งานในปีนี้ ขับสนุกก่อนไร้ยุคคนขับ มีค่ายรถยนต์เข้าร่วมกว่า 36 ผู้ผลิตจาก 9 ประเทศ พร้อมจัดแสดงรถยนต์ต้นแบบรวมถึงการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆภายในงานอีกมากมาย งานจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม และในสัปดาห์หน้า Menstory จะพาไปชมภาพบรรยากาศภายในงาน และดูรถรุ่นใหม่ๆของแต่ละค่าย จะตื่นเต้นและน่าสนใจขนาดไหน สัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ Men Story เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก Men Story อย่างแน่นอน